เขาบอกดูหน้าคนเนี่ยก็รู้แล้วว่าคนนี้ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตรงนี้มีส่วนจริงไหมคะเพราะว่ามันมีกระแสไงกระแสพวกนี้มันจะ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 รับรู้กันได้อะมันเหมือนมันเหมือนจิตจิตกับสมองเนี่ยการการรับรู้มันไม่เหมือนกันนะสมมุติว่าสมองเนี่ยเออมันต้องมันต้องมีการประมวลผลมีข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็ผ่านการประมวลผลแต่จิตเนี่ยมันเป็นจิตเนี่ยความรู้ระดับจิตเนี่ยมันเป็นความรู้พิเศษที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นญาณพิเศษ เดินมาเนี่ยดูหัวคิ้วขมวดไหมดูแววตาแบบไหนดูสีผิวดูผิวหน้าอะไรเงี้ยดูออกเลยเหรอคือเขาจะรับรับรับรู้กันได้สมมุติเราไปอยู่ใกล้ๆกับเอ่อยกตัวอย่างสมมุติว่าเราไปอยู่ใกล้คนดีมากๆเป็นประเภทนักบุญหรือพระอรีเจ้าเราจะสัมผัสได้ถึงความเยือกเย็นโดยที่ท่านก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะค่ะบางทีท่านดุท่านดุท่านอะไรแต่เราก็ยังเย็นอยู่ตรงนี้คือตัวกระแสที่มัน เมตตาที่มันเข้ามา<ะ>เข้ามาเรื่อยๆแล้วกระแสตร,ตรงนี้คือประโยชน์เนี่ยนอกจากเรื่องร่างกายแล้วเรื่องสมองเนี่ยท,ที่เขาบอกว่าเกิดปัญญาญาณทัศนย,ยานต่างๆ,ๆางเหมือนยกตัวยอย่างเหมือ Steve นสตอบส์เมียถ้าไปอ่านประวัติเขาจะบอกว่าเวลาเขาคิดเนี่ยคิดอะไรได้เนี่ยเขาทํามทสมาธิาทา,ามสมาธิเสร็จปุ๊บมันมีภาพพุ่งขึ้นมาไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นนิมิตขึ้นมานิมิตเรื่องคอมพิวเตอร์ก็ดีเรื่องอะไรก็ดีที่เขาเห็นเนี่ย เป็นภาพเนะี่ยตรงนี้มันเกิดจากอํานาจจิตเหมือนกันเหมือนไอสไตล์เงี้ยคิดทฤษฎีอื่นๆมาได้เนี่ยก็คือเกิดจากตรงนี้เหมือนกันตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันส่งผลในะความครียอทีอย่างเช่นเหมือนกับสมมุติว่าเรากําลังคิดงานบางอย่างเนี่ยเราคิดไม่ออกเนะี่ยบางทีไปทําสมาธิทำไมไมันถึงคิดออกตรงเนี้ยมันมัน,ม,นมันเป็นความเป็นทิพย์ของของจิตมันมันเกี่ยวส่งผลเกี่ยวกับสัญชตาตญาณด้วยะฮะสมมติสัญชตาตญาณในการลงทุน สมม,สมมุติว่าเราเป็นนักลงทุนเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าหุ้นตัวเนี้สมควรจะลเล่ทุนหรือไม่ลงทุนหรือไม่ลงทุนซื้อไม่ซื้อดีตรงเนี้ยสัญชาตยานตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับอำนาจพลังจิตด้วยเพราะจิตตรงเนี้ยถ้าพัฒนาไปมากๆถ้ามันถ้ามันเกิดกระแสที่มันหนาแน่นพอเนี่ยเขาจะเรียกว่ามันจะเกิดอย่างารู้เหรอ ใช่ใช่มันจะเกิดฌานขึ้นมาแลในฌานคืออย่างรู้เหรอฌานก็คือเหมือนกับระดับสมาธิเนี่ยที่มันสะสมมากขึ้นทับผมทับถมมากขึ้นเนี่ยมันจะเกิดยานขึ้นมายานตรงนี้ก็คือสิ่งที่มันเหนือฌานแล้วก็เป็นยานใช่ครับสิ่งที่มันเหนือเหนือคําอธิบายของมนุษย์เนี่ยแหละมันจะเกิดขึ้นมาเองโดยโดยที่ไม่ไม่ต้องไปหาแสวงหาอะไรคืสิ่งผู้นี้คนชักจะสนุกใหญ่แล้วจริงจริงเหรอคือตั้งสมาธิอย่างเดียวเนี่ยนะ คือตรงตรงนี้มันจะเกิดขึ้นกับอ,อ,อยู่เหมือนที่บอกฮะว่าศาสนาพุทธมีศีลสมาธิปัญญาเมื่อเมื่อเป็นคนดีแล้วแล้วก็พัฒนาจิตด,ด้วยการทําจิตด,ด้วยสมาธิให้ตั้งมั่นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญญาทีนี้ปัญญามันมีหลายๆแบบปัญญาทางโลกมันก็เกิดได้อย่างเช่นทําสมาธิแล้วเกิดสมองดีเรียนรู้อะไรได้เร็วปัญญาทางธรรมที่มันเป็นทิพย์ขึ้นมามันก็เกิดได้รู้เห็นอดีตชาติอะไรต่างต่ เหมือนที่เราเรียกกันว่าอย่างรู้อดีตอนาคตพวกนี้อีกส่วนนี้ก็คือปัญญาที่เป็นปัญญาทางปรมัตาก็คือเกิดการเข้าใจเข้าใจในสัตรธรรมค่ะแล้วก็บรรลุนิพพานไปใช่ฮะ